บุญเนี่ยว่ามากันอย่างนี้น่าชื่นใจหลายๆรอบแบบนี้ นะครับบุญของเรานะครับซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ คนขายนี่ยินดีขาย ไม่ปฏิเสธในการ มีน้ำใจ นะครับเหมือนกับที่ท่านถูกหวยแล้วก็ถูกหวยอีกถูกซ้ำถูกซ้อนถูกซับถูกแทรกถูกเล็กถูกน้อยนะครับเพราะว่าท่านทำบุญซ้อนแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้นะแล้วถ้าใครอยากจะทำเยอะๆอยากถูกรางวัลใหญ่ๆทำหลายๆรอบซื้อหลายๆรอบ อ่ะคู่นี้ยังไง ไปถวายพร้อมกันหรือยัง ฮะทำไมไม่ไปเราต้องไปด้วยอ่ะแล้วไปแล้วด้วย จริงๆมันต้องไป